สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง muwan Love Series กันอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดหมูจะมาแนะนำซีรีส์เรื่องของรักของข้านะคะ เรื่องนี้นำแสดงโดยหวังเฮ่อตี้และอวี๋ซูซินนะคะ มีจำนวนทั้งหมด 36 ตอน เป็นซีรีส์แนวเทพเซียนโรแมนติกแฟนตาซีคอมเมดี้นะคะ ซีรีส์เรื่องนี้เป็นผลงานของผู้แต่งจิ๋วลู่เฟยเสียงนะคะมีนิยายดังๆ อย่างเจ้าเหยาทาสปีศาจปัตภีไร้พ่ายล่าหัวใจมังกรประมาณนี้นะคะ เรื่องนี้นางเอกของเราอวี๋ซูซินนะคะ รับบทเป็นเสี่ยวหลันฮวานะคะ แล้วก็พระเอกหวังเฮ่อตี้รับบท จอมารตงฟางชิงฉางนะคะเป็นแนวออกแนวนางเอกผู้ดอกไม้กับจอมมารผู้เย็นชาอะไรประมาณนี้นะคะ เรื่องราวก็จะเป็นเรื่องของจอมมารอันดับหนึ่งใน3โลกนะคะ ซึ่งเป็นอมตะนามว่าตงฟางชิงฉางนะคะเป็นคนโหดเหี้ยมกร่างหน่อยนึงแล้วก็ประมาณว่าหาเรื่องไปทั่วนะคะจนโดนนักรบสวรรค์ปราบแล้วก็ถูกขังไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมาพระเอกก็พยายามหาทางหนีออกมาจากที่กักขังนี้นะคะ โดยได้พบกับนางเอกซึ่งเป็นเซียนดอกไม้ชื่อเสี่ยวหลันฮวานั่นเองนะคะ พระเอกพยายามจะหนีออกมา จนได้มีชะตากรรมที่ต้องอาศัยอยู่ในร่างเดียวกันกับนางเอกนะคะ เรื่องวุ่นวายจึงเกิดขึ้นนะคะ เกิดเรื่องโอลวนโอลเวงเฮฮาตามมาเลยนะคะ ได้อยู่ด้วยกันได้แบบใกล้ชิดกันนางเอกก็หลงรักพระเอกนะคะ เรื่องนี้ก็เหมือนจะเป็น comedy โรแมนติกดราม่าหน่อยๆนะคะ ใครชอบแนวจอมมารแบบ เย็นชานางเอก ขี้เล่นขี้เล่นไร้เดียงสา ก็แนะนำเรื่องนี้เลยนะคะรอออกอากาศจอออกอากาศอยู่เช่นกันนะคะ อันนี้แอดมินก็รอดูอยู่เช่นกันนะคะ ซีรีส์ออกแนวแฟนตาซีคอมเมดี้เทพเซียนดราม่าน้อยๆ ใครสายพระเอกแสนเย็นชา รอรับชมกันได้ที่ไอฉี เร็วๆนี้นะคะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปดีๆกันออกมาอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณจ้า